ตายบ่หมากูบัดนี้ตายบ่หมากูมันไล่ยำหมาบัดนี้ ตายบ่ โอ้งัวหยังคือ ไล่แต่บาดนี้ บักตุ้ยตายบักตุ้ยกูบัดนี้แล่น หนีตายไปเลยเอ้างัวผู้ใดล่ะนี่หลงเข้ามาในหน้าข่อยนี่ โอ้ ไปแม่ไปแม่ ไปแม่ออกไปแม่ไอ้นั่นนั่น โอ้งัวผู้ใดเนาะบาดเนี้ย ไปแม่ไปแม่ โอ้ เอามาขี่ใช่นี่ละโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ ไปแม่ไปแม่ไปแม่ ไป โอ้งัวพ่อใหญ่สมบ่นี่ ไปแม่ไปแม่ ไปแม่ ไปเร็วๆ โอ้ยหาไม้แสก็เด้อไม้แสคือบ่มีเนาะ ไปแม่ไปแม่ ว้าย จังไดจังเข้ามาได้นี่บานี่งัว โอ้ยมากินแกบพี่น้องเอ้ยเห็นแกบ มากินแกบแล้วไปแม่ไปแม่ ไปเร็ว ไปออกไปออกไปลูก ว้ายงัวผู้ใดมาลังเขามาหน้าข่อยบัดนี้ หมาเฮาแซวไปไปไปงัวเขาเจ้าอ้วนเนาะ เจ้าเลี้ยงงัวดีไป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  ไปแม่ ไปแม่บักละไปลูกไปไปไปเข้าไปบ่ได้ในนานไป ว้าว โอ้งัวงามแต่แม่โอ้ยงัวเถอะ ไปไปลูกไปไปโอ้เจ้าของยังไงปล่อยงัวมากสิบัดนี้ โอ้ ไปแม่ ไปแม่ พี่น้องเจ้าของคนบ่ฮู้ว่างัว หนีมาดินี่ ไปแม่ไปแม่ออกไปบ่เป็นอ้าย แล่นใส่หมาอีกเก่งแท้ เออ โอ้ไปอีลาไปออกไปไปลูกไป ไปไปเด้อลูก ไปอีลาไปลูกไปไป โอ้พี่น้องงัวเขาเจ้า งัว สงสัยงัวปล่อยไว้ โอ้ตายตายตาย โอ้ย เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ เขาเจ้าก็บ่ฮู้จักว่างัวเจ้าของมา โอ้ย เขาเจ้าหว่านข้าวเบิดแล้วแถวนี้ ลงมาจังไดนี่ โอ้ เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้พี่น้องเอ้ย สิไล่ไปส่งเขาเจ้าบ่ มันก็มีแต่อัน นำทางเขาเจ้าก็บ่ได้อ้อมฮั้วเนาะ เขาเจ้าหว่านข้าวหว่านหยังเขาเจ้าบ่ได้อ้อมฮั้วดิ คืองัวไผงัวมันรักษาเอา แต่ว่านี่งัวเขาเจ้าหลุดมา งัวบ่ได้ผูกเชือก แสดงว่างัวปล่อยอ้อมไฟแล้วปล่อยไว้ บัดทีนี้อ้อมชั้นเดียวนะพี่น้อง งัวมันเลยโดดออกได้เนี่ย มันกำลังออกมาเลยเนี่ย ป๊าด บ่แม่นใกล้ๆเด้ คันแม่นงัวพ่อใหญ่อันสมนั่น บ่แม่นใกล้ๆเด้พี่น้อง ข้ามฟากมาหลายท่งอยู่เด้นั่นน่ะ เฮ็ดจั่งใด โอ้ย มันใส่เฮานี่บ่อนไล่นำไปส่ง โอ้ย นะ อีขาว มึงนี่เก่งขนาดเด้อขาวเด้อ หากัดแต่เด็กน้อย หมาชั่วแต่นี่ เฒ่าแล้วบ่อยู่สมเฒ่าเด้นี่ ฮะ หารังแกแต่เด็กน้อย กูบอกว่าอย่ารังแกเด็กน้อย มึงจังใดก็มึงนี่ หลายเทื่อแล้ว โอ้ เฮ็ดจั่งใดล่ะตุ้ย ตุ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะงัวลูก หึ งัวเพิ่นแม่เฮ็ดจั่งใด ฮะ ไล่ไปส่งอยู่บ่ตุ้ย ฮะ ไล่ไปส่งอยู่บ่ลูก นั่นน่ะ มันบ่ยอมไปเลยนั่น นั่นน่ะ ไล่ชนกัน โอ้ เจ้าของเพิ่นบ่ฮู้ว่างัวมานี่ โอ้ งัวตั้งหลาย งัวคอกนี่ งัว 10 ตัว ว้าย สูมาจังใดล่ะสู ขึ้นไปซะ ไป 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 อย่าเข้ามาในนี่ดิ อย่าเข้ามาในนาดิลูกเอ้ย งัวอยู่หั่นก็เห็นไฟแฮงดับอยู่นี่ โอ้ บ่แม่นเขาเจ้าบ่ได้ทัน ไฟฟ้าบ่ทันมี เขาเจ้าใช้หม้อแปลงไฟ ไฟบ่แฮงบ่ หรือจั่งใดพี่น้อง งัวมันคือออกมาได้นี่ แต่ว่าไฟอยู่นานี่ก็บ่มา เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังขี่รถไปเบิ่งไฟอยู่ พวกไอ้แล่นดินน่ะ รถอัน 10 ล้อใหญ่ๆ นั่น หรือมันตำสายไฟข่อยขาดบ่ ไฟข่อยคือดับ งัวข่อยก็อ้อมสายไฟสายอันนี้ไว้อยู่ แต่ว่าไฟดับ โอ้ย งัวผู้ใดก็มาเอาเด้อ นี่เด้อ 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 เดี๋ยวไปเอาไอ้โทรศัพท์เครื่องน่ะมาโพสต์หาเจ้าของก่อนพี่น้อง ไปลูกไป พากันคืนเมียซะไป นำทางคืนเมียเด้อ เนี่ยเกิดมาตกสาเลิกๆ เฮ็ดจั่งใดเนี่ย สาเลิกๆ 7-8 เมตรเนี่ย เข้ามานั่นนี่ตกไปเฮ็ดจั่งใดนี่ ไปคืนเมีย ไปคืนเมียเด้อ โอ้ พี่น้องเอ้ย ระวังนะ งัวผู้ใดก็ได้ เจ้าของบ่อยู่ปล่อยไว้นำฟืนนำไฟมันก็บ่แน่นอนเด้อพี่น้องนี่ มันพ้อหมู่มัน มันโดดออก มันก็นำก้นกันวื่นวื่นเด้นี่ พุ้นน่ะ งัวตั้งว่าหลายโตเนาะ ฝูงบักใหญ่หนึ่งเนาะ โอ้ ตาย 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 อันงัวผู้ใดล่ะนี่ งัวตู้สมบ่ มันเป็นจั่งใดคือได้หลุดมา โอ้ เอา บัดนี้มันคือได้มาจังซี่บัดนี้ โอ้ ตายบ่หมากูบัดนี้ ตายบ่หมากู มันไล่ย่ำหมาบัดนี้ ตายบ่ โอ้ งัวหยังคือลายแท้บาดนี้ บักตุ้ย ตาย บักตุ้ยกูบัดนี้ แล่นหนีตายไปเลยบักตุ้ย ละสู้อยากมาโหงัวหลาย อาด งัวจุนี่มันลายแท้เด้อนี่เด้อ ไปแม่ โอ้ย ข่อยกะย้านคือกันละเด้อ คันเป็นซ่องนี่ เอา มันนำหมาละบาด มันนำยองหมาละบาด เอา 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 บาดนำหมาบาดนี่ ตาย ตายบาดนี่ บาดนี่ เอา บาดนี่ตายแล้วบาดนี่ เอา ไป ไป ตาย บาดนี่ งัวนำยองหมาแล้วบาดนี่ โอ้ย ข้อยก็บ่เคยเห็นงัวแบบนี้บาดนี้ ปะติโต มันสูนแฮงมาเห่ามันละ มันหลุดเข้าไปในนาข่อยเนาะ เอาบัดนี้หมาเห่าข่อยงวกมา อ้าว งัวผู้ใดบาดเต็มตึงเลย ข่อยเลยป้องมันออกมา
ว่ามาแล้วบ่เห็นงัว
โอ้ เขาเจ้ายังหว่านเข้าแล้วเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็งัวเหี่ยสามโตเนาะ งัวใหญ่บ่ โอ้ พี่น้อง เจ้านี่ก็มานำหางัว มีแต่คนงัวเหี่ย โอ้ มันเป็นจั่งใดเนาะงัวนี่เนาะพี่น้องเนาะ ย่ำเข้าไปเลยบาดพี่น้อง ไล่ข้ามท่งนี่ ย่ำเข้าเขาเจ้าไปเลย เข้าเขาเจ้าหว่านไว้ เจ้าของนาท่งนี่เพิ่นแฮ่งแพงนาเด้อ เฟียงเพิ่นก็บ่ให้ผู้ใด เพิ่นเผาถิ่ม เพิ่นแพงไฮ่แพงนา บัดนี้เพิ่นนั่งเบิ่งงัว งัวเหยียบเข้าเพิ่น <laughs> ปากบ่ได้ โอ้ อันตรายเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดมีงัว จ้าพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพี่น้องเด้อ คลิปหน้าเฮาจั่งพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ หวัดดีจ้า